สวัสดีค่ะพบกับเซลล์น้องจูนนะคะ จากบริษัทพิศาลยนตรการค่ะ วันนี้นะคะน้องจูนจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ ให้เห็นทุกซอกทุกมุมเลยว่ารถของเราเนี่ยสวยใหม่แค่ไหนนะคะ เราไปพบกับ Mazda สาม กันค่ะ คันนี้ สองจุดศูนย์ Sport นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ สไตล์หรูหราสวยแน่นอนค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างในรถคันนี้ ราคาเอื้อมถึงจริงไหมไปชมกันค่ะ เริ่มรถคันด้านหน้าเลยค่ะ ลูกค้า ระบบไฟของเขาค่ะ หล่อตาตีแบบนี้นะคะ เป็นระบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งระบบไฟด้านหน้าของเขาเนี่ยนะคะ ปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติเลยค่ะ ลูกค้าสะดวกคล่องแคล่วจริง ค่ะลูกค้าเดี๋ยวน้องจูนนะคะ จะพาไปชมนะคะ ภายในห้องเครื่องโดยสารกันนะคะว่า Mazda สาม เนี่ยสวยหรูจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วของเขาว่าหรูแน่นอนนะคะ มากันค่ะ เรามาพร้อมกับระบบนะคะกุญแจนะคะ เป็นแบบกุญแจรีโมท smart key นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จ้าเอ๋นะคะ ตอนนี้น้องจูนก็เข้ามาอยู่ในตัวรถห้องโดยสารของเขาแล้วนะคะ ซึ่งใหม่มากอยากให้ลูกค้าได้กลิ่นรถจริง ๆ เลยนะคะ มาดูด้านหน้าของเราก่อนค่ะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะพี่ตากล้อง ดูพวงมาลัยของเขานะคะ ใหม่ไม่มีที่ติเลยนะคะ เป็นวัสดุหุ้มพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังสีดำอย่างดีเลย พวงมาลัยนะคะ ปรับได้สี่ทิศทางเลยนะคะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้าด้วยให้ดูค่ะตรงนี้เลย กระจกหน้า ลูกค้าเห็นเลขไมล์ปัจจุบันไหมคะ ไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบหก กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า โอ้โห คันนี้นะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay ด้วยนะ มีระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ผ่านบลูทูธลำโพงคันนี้มีทั้งหมด แปด ตำแหน่ง ไม่อยากจะคุยเลยสุดยอดมาก ออปชั่นออปชั่นของเขาดูดิดูหรูอ่ะของเขาปกติมากเลยของ Mazda ซึ่ง Mazda สาม คันนี้พิเศษจริงๆเลยนะคะ ลูกค้ามาดูคอนโซลกลางค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะคะ ลูกค้ามีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะ นี่ค่ะ มีที่วางแก้วนะคะ ที่คอนโซลกลางค่ะ พร้อมเปิดฝาปิดดูค่ะหรูมาก แนะนำมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีช่องจ่ายไฟสำรองนะคะ ลูกค้าถึง สิบสอง โวลต์เลย ช่องเก็บของคอนโซลกลางนะมาพร้อมฝาปิดนะคะ มีไฟสว่างในห้องเครื่องโดยสารพร้อมระบบไฟแบบหน่วงตลอดเวลา สวยดูดีมาก อืม ช่องเก็บของเหนือศีรษะของเราก็มีนะจ๊ะ สโลลงมาหรูหราจ้า ค่ะลูกค้า ไฟของเขาก็เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ เป็นไฟแบบแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ามาพร้อมนี่ค่ะด้านหลัง มีตัวเซ็นเซอร์กล้องมองหลังพร้อมให้เลยนะคะ มีท่อคู่ให้เรียบร้อยแบบสปอร์ตนะคะ เป็นท่อโครเมียมให้ลูกค้านะคะ คันนี้เดิมๆสวยมาก ค่ะ หลังจากที่น้องจูนนะคะ พาไปชมรอบๆคันมาแล้วความใหม่ของเขาแล้วนะคะ ขอทิ้งท้ายด้วยห้องเครื่องตรงนี้หน่อยค่ะ Mazda สาม คันนี้นะคะ ไม่มีประวัติการชนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ รถทั้งบริษัทของเรานะคะ เป็นรถที่คุณภาพแน่นอนเทียบใหม่ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าอุ่นใจเลยนะคะ ได้รับรถไปนะคะ ซึ่งราคาคันนี้น้องจูนนะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับเป็นรถ Mazda สาม นะคะ ซึ่งต่างจากมือหนึ่งนี่หลายแสนมากๆเลยนะคะ คันนี้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ได้ยินไม่ผิดค่ะ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ สนใจหารถมือสองสภาพนางฟ้าราคาย่อมเยาขนาดนี้นะคะ โทรมาหาน้องจูนค่ะน้องจูนนะคะจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ลูกค้าคะบริษัทของเรานะคะมีบริการนะคะไฟแนนซ์หลากหลายให้ลูกค้าเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารกรุงศรีออโต้นะคะ ธนาคารซิสโก้ ธนาคารธนชาต และธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ลูกค้าไม่มั่นใจประวัติตัวเอง สามารถมาเช็คประวัติที่พวกเราได้นะคะ สิบ นาทีก็รู้ผลประวัติแล้วค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนอาชีพใดก็ออกรถได้นะคะ ลูกค้าฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าน้องจูนจะพาไปชมรถรุ่นอะไรใหม่แค่ไหนใหม่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปชมกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้น้องจูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ